ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบภายในใจ สวัสดี ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ลองทอดสายตามองไปรอบๆตัว ในยามที่โลกกำลังหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้ เรามักจะพบความวุ่นวาย ความกังวล และความรุ่มร้อนที่เกิดขึ้นในใจอยู่เสมอ หลายครั้งเราพยายามหาสิ่งภายนอกมาดับความร้อนนั้น แต่กลับพบว่าความสงบที่แท้จริงกลับอยู่ใกล้ตัวเราเพียงแค่เอื้อม หนึ่งในวิถีทางที่ครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษไทยเรายึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมานานนับพันปี นั่นคือการสวดมนต์ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันด้วยใจที่สบายว่า การสวดมนต์นั้นแท้จริงแล้วมีดีอย่างไร ทำไมเราถึงควรสละเวลาวันละนิด เพื่อเปล่งวาจาที่เป็นมงคลนี้ออกมาจากใจ การสวดมนต์ไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำภาษาบาลีที่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจความหมายทั้งหมด แต่มันคือกระบวนการขัดเกลาจิตใจที่ลึกซึ้ง ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูเถิดว่า ในขณะที่เราเริ่มประนมมือและตั้งจิตมั่น เพื่อกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย วินาทีนั้น สติของเราเริ่มกลับมาอยู่กับตัว เราวางภาระที่แบกไว้ทั้งวันลงชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องความวิตกกังวลในอนาคต เมื่อปากเราขยับเปล่งเสียง หูเราได้ยินเสียงของตนเอง และใจเราจดจ่ออยู่กับบทสวด กระบวนการนี้คือการสร้างสมาธิในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด ใจที่เคยฟุ้งซ่านเหมือนลิงที่กระโดดไปมาตามต้นไม้ จะเริ่มนิ่งลง และมีฐานที่ตั้งที่มั่นคง ท่านผู้ฟังที่เคารพ การสวดมนต์นั้นดีประการแรก คือเป็นการอาบน้ำให้ใจ ร่างกายเราอาบน้ำทุกวันเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกภายนอก แต่ใจเราที่รับเอาอารมณ์โกรธ ความโลภ ความหลง และความขุ่นมัวมาตลอดทั้งวัน กลับไม่ค่อยได้ถูกชำระล้าง การสวดมนต์เปรียบเสมือนกระแสน้ำแห่งธรรมที่ค่อยๆชโลมลงบนใจที่แห้งผาก เสียงสวดที่มีจังหวะจากคน ความเย็นของอักขระที่เป็นมงคล จะช่วยเจือจางความเร่าร้อนในอกให้เบาบางลง เมื่อใจสะอาดขึ้น ความคิดความอ่านของเราก็จะแจ่มใสตามไปด้วย เปรียบเหมือนน้ำในตุ่มที่นิ่งสงบ ย่อมมองเห็นสิ่งที่อยู่ก้นตุ่มได้ชัดแจ้งกว่าน้ำที่ถูกกวนจนขุ่นวน นอกจากความสงบภายในแล้ว การสวดมนต์ยังมีอานุภาพที่ช่วยสร้างพลังงานแห่งความดีให้ห้อมล้อมตัวเรา ท่านผู้ฟัง พระพุทธองค์ได้ทรงประทานแบบอย่างและคำสอนที่ยืนยันถึงอานุภาพของการสวดมนต์และพระปริตรต่างๆไว้มากมาย ตัวอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนยิ่งคือเรื่องของรัตนสูตร
ในสมัยพุทธกาล เมืองเวสาลีเกิดภัยพิบัติร้ายแรงถึงสามประการพร้อมกัน คือ ข้าวยากหมากแพง ภัยจากอมนุษย์ และโรคระบาด
ผู้คนล้มตายจนบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและหวาดกลัว พระพุทธองค์ได้ทรงแนะให้พระอานนท์นำบทสวดรัตนสูตรนี้ไปสวดรอบเมือง พร้อมกับประพรมน้ำพระพุทธมนต์ ท่านผู้ฟังพิจารณาดูเถิดว่า บทสวดรัตนสูตรนั้นคือการประกาศความจริง ซึ่งว่าด้วยคุณของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ เมื่อเสียงสวดที่เปี่ยมด้วยความจริงและความเมตตาแผ่กระจายออกไป พร้อมกับจิตที่ตั้งมั่นในความดี ภัยพิบัติต่างๆก็มาลายหายไป เมืองเวสาลีกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบลมๆแล้งๆ แต่เป็นการใช้พลังแห่งสัจจะและพลังแห่งความเมตตาในบทสวดนั้นเป็นเครื่องคุ้มครองใจ เมื่อเราสวดมนต์ด้วยความเคารพและศรัทธา ใจเราจะเชื่อมต่อกับคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พลังงานที่เป็นมงคลเหล่านี้จะกลายเป็นเกราะป้องกันใจเราไม่ให้ตกไปในฝ่ายต่ำ และช่วยปัดเป่าความอัปมงคล คือความคิดที่เศร้าหมองออกไปจากชีวิต ท่านผู้ฟัง การสวดมนต์ยังมีผลดีต่อสุขภาพกายของเราด้วยนะ ในขณะที่เราสวดมนต์ เราต้องมีการกำหนดลมหายใจที่ยาวและสม่ำเสมอ การเปล่งเสียงอักขระบาลีนั้นทำให้เกิดความสั่นสะเทือนที่นุ่มนวลภายในร่างกาย เป็นการนวดอวัยวะภายในไปในตัว และเมื่อใจเราสงบลงจากการสวดมนต์ ความเครียดที่สะสมอยู่ก็จะลดน้อยลง ความดันโลหิตจะเริ่มสมดุล ระบบต่างๆในร่างกายจะทำงานได้ดีขึ้น หลายท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ ลองสวดมนต์บทสั้นๆ อย่างเช่น บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสก่อนนอนดูเถิด ท่านจะพบว่าใจที่เกาะอยู่กับบทสวด จะทำให้ท่านหลับได้อย่างสงบและไม่ฝันร้าย เพราะใจไม่ได้หอบเอาความกังวลเข้าไปในความฝันด้วย
อีกหนึ่งตัวอย่างที่พิสูจน์ถึงคุณค่าของการสวดมนต์ในแง่ของการเยียวยารักษาใจและกาย คือเรื่องของโพชฌงคสูตร
ท่านผู้ฟัง ในสมัยพุทธกาล พระมหากัสสปะเถระและพระมหาโมคคัลลานะเถระอาพาธหนัก พระพุทธองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมและทรงสวดบทโพชฌงค์เจ็ดว่าด้วยธรรมที่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ให้ฟัง เมื่อพระเถระทั้งสองรูปได้สดับรับฟังบทสวดด้วยใจที่พิจารณาตามความเป็นจริง ใจของท่านเกิดความปิติและเบิกบานในธรรม ปิตินี้เองที่เป็นดั่งยาทิพย์ช่วยให้ร่างกายเข้มแข็งขึ้นและหายจากโรคภัยในที่สุด แม้กระทั่งพระพุทธองค์ทรงอาพาธเอง พระองค์ก็ทรงขอให้พระจุนทะสวดบทโพชฌงค์นี้ถวายเช่นกัน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการสวดมนต์หรือการฟังมนต์ด้วยความเลื่อมใสนั้น มีผลในการปรับสภาวะจิตใจให้เข้มแข็ง เมื่อใจมีความร่าเริงและตั้งมั่นในธรรม ร่างกายก็จะได้รับการฟื้นฟูตามไปด้วย ดังนั้น การสวดมนต์จึงไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นวิถีของการดูแลรักษาจิตใจที่มีผลต่อร่างกายอย่างลึกซึ้ง ท่านผู้ฟัง หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า สวดมนต์แล้วไม่ได้ความหมายจะได้ประโยชน์จริงหรือ อยากให้ท่านผู้ฟังลองเปรียบเทียบการสวดมนต์เหมือนกับการที่เด็กน้อยกินยา แม้อาจจะไม่รู้จักตัวยา หรือเหมือนกับการที่เราได้ยินเพลงที่ไพเราะ แม้อาจจะฟังภาษาไม่ออก แต่ทำนองที่งดงามย่อมทำให้ใจเราสงบ เสียงสวดมนต์นั้นมีความถี่ที่เป็นระเบียบ มีพลังงานแห่งความเมตตาแฝงอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ ในขณะที่สวด ปากเราไม่ได้ว่าร้ายใคร ใจเราไม่ได้คิดริษยาใคร เพียงเท่านี้ก็เป็นกำไรมหาศาลแก่ชีวิตแล้ว ยิ่งถ้าหากท่านผู้ฟังได้ศึกษาความหมายของบทสวดเหล่านั้นด้วย จะยิ่งทำให้การสวดมนต์ทรงคุณค่าขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว บทสวดแต่ละบทคือคำสอนที่ล้ำค่า เช่น บทธรรมจักกะปวัตตนสูตรที่ว่าด้วยทางสายกลาง บทอนัตตลักขณสูตรที่ว่าด้วยความไม่มีตัวตน เมื่อเราสวดไปและพิจารณาความหมายไป ปัญญาจะเกิดขึ้นในใจเรา การสวดมนต์จะกลายเป็นการฟังธรรมจากปากของตนเอง เป็นการเตือนสติตนเองให้ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูเถิดว่า ในวันหนึ่งหนึ่งเราใช้คำพูดไปกับเรื่องราวที่ไร้สาระ หรือเรื่องที่สร้างความขัดแย้งมากมายเพียงใด
หากเราสละเวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีมาสวดมนต์ เท่ากับเราได้สร้างสัจจะวาจาให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง กลิ่นแห่งศีลและกลิ่นแห่งธรรมจะอบอวลอยู่ในบ้านของท่าน
บ้านใดที่มีเสียงสวดมนต์สม่ำเสมอ บ้านนั้นจะมีกระแสของความเย็น เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายย่อมอนุโมทนา และอยากปกปักรักษา เพราะเสียงสวดมนต์คือเสียงที่ประกาศความดีงามของจักรวาล การสวดมนต์ยังเป็นวิธีฝึกความเพียรและวินัยได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด วันไหนที่เราเหนื่อย วันไหนที่เราขี้เกียจ แต่เรายังบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์ได้ นั่นคือเราได้เอาชนะใจตัวเองแล้ว ชัยชนะเล็กๆในแต่ละวันแบบนี้จะสะสมเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ไม่หวั่นไหวไปตามคำนินทาหรือความผันผวนของโลกได้ง่ายๆ สำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นหัวหน้าครอบครัว การพาลูกหลานสวดมนต์คือการสร้างรากฐานทางจิตใจที่มั่นคงให้แก่พวกเขา เสียงสวดมนต์ที่พวกเขาได้ยินจากปากพ่อแม่ จะซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึก เป็นเครื่องเตือนใจให้เขารักความดีและเกรงกลัวต่อบาป เมื่อเติบโตขึ้นไปท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย เขาจะมีที่พึ่งทางใจที่แข็งแกร่ง ไม่หลงระเริงไปกับสิ่งยั่วยุได้ง่ายๆ นี่คือมรดกที่ล้ำค่ากว่าเงินทองมหาศาลที่ท่านจะมอบให้แก่บุตรหลานได้
ท่านผู้ฟัง ในยามที่ชีวิตเจอปัญหาหนักหนาจนมืดแปดด้าน การสวดมนต์คือการจุดประทีปในความมืด เมื่อใจเรานิ่งจากการสวดมนต์ เราจะเริ่มมองเห็นปัญหาตามความเป็นจริง ไม่ได้มองผ่านม่านหมอกของความกลัว หลายครั้งที่คำตอบของปัญหาที่คิดไม่ออกมาทั้งวัน กลับผุดขึ้นมาในใจหลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จ เพราะใจที่สงบคือใจที่มีปัญญา และใจที่มีปัญญา คือใจที่อยู่เหนือปัญหาทั้งปวง การสวดมนต์ยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ ทุกครั้งที่สวดมนต์ เรากำลังระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงเสียสละเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์มาสอนพวกเรา ระลึกถึงพระธรรมที่นำพาชีวิตให้สว่างไสว และระลึกถึงพระสงฆ์ผู้สืบทอดคำสอน ความกตัญญูนี้เองคือเครื่องหมายของคนดี และเป็นสิริมงคลอันสูงสุด เมื่อเราเป็นคนที่มีใจกตัญญู วาสนาบารมีของเราจะเพิ่มพูนขึ้นเองโดยธรรมชาติ จงอย่ามองว่าการสวดมนต์เป็นเรื่องของคนแก่หรือคนว่างงาน แต่จงมองว่ามันคือการบริหารจิตสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจ นักเรียน หรือพนักงานออฟฟิศ ท่านต่างต้องการความนิ่งและความแจ่มใสของจิตใจด้วยกันทั้งสิ้น การสวดมนต์วันละนิดจะช่วยให้ท่านทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น เพราะใจที่ผ่านการสวดมนต์มาแล้ว จะมีความอ่อนโยนและใจเย็นขึ้นนั่นเอง ท่านผู้ฟัง บางท่านอาจจะบอกว่า สวดแล้วไม่เห็นจะได้โชคลาภอะไรเลย อยากให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองใหม่เถิด โชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการสวดมนต์คือความสงบสุขที่เงินซื้อไม่ได้ สุขภาพจิตที่ดีขึ้น ความจำที่ดีขึ้น และความมั่นใจในความดีของตนเอง สิ่งเหล่านี้คือสมบัติที่แท้จริง ทรัพย์ภายนอกนั้นอาจจะสูญหายไปตามกาลเวลา แต่อริยทรัพย์ที่เกิดจากการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม จะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ
ในค่ำคืนนี้ หรือในเช้าวันพรุ่งนี้ ลองจัดหามุมสงบสงบในบ้านสักมุมหนึ่ง ไม่ต้องใหญ่โตหรูหรา เพียงแค่สะอาดและสงบ ประนมมือขึ้นด้วยความเลื่อมใส แล้วลองเปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยใจที่ศรัทธา ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเน้นจำนวนบทให้มาก แต่ให้เน้นที่คุณภาพของใจในทุกๆอักขระที่สวดออกไป แล้วท่านจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของท่านเอง ความเบาสบาย ความอิ่มเอิบ และความมั่นใจในความดีจะผุดบังเกิดขึ้น ราวกับดอกไม้ที่เบ่งบานในยามเช้า เสียงสวดมนต์คือเสียงแห่งสันติภาพ เริ่มต้นจากความสงบในใจเรา แผ่ขยายออกไปในบ้าน ในชุมชน และไปสู่โลกใบนี้ หากใจคนทั้งโลกมีเสียงสวดมนต์ดังก้องอยู่ภายใน ความขัดแย้งและการเบียดเบียนกันจะลดน้อยลงอย่างมหาศาล เพราะคนที่มีศีลมีธรรมและมีความสงบจากการสวดมนต์จะไม่อยากสร้างความทุกข์ให้แก่ใครเลย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ชีวิตเรานี้น้อยนัก กาลเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไป โดยที่ใจยังไม่ได้สัมผัสกับความสงบที่แท้จริงเลย การสวดมนต์คือทางลัดสั้นๆ ที่จะนำพาใจท่านกลับบ้าน กลับมาสู่ความสงบภายในที่รอคอยท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด ขอเพียงท่านมีบทสวดมนต์เป็นเพื่อนคู่ใจ ท่านจะไม่มีวันโดดเดี่ยว และจะไม่มีวันหลงทางในสังสารวัฏนี้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ การสวดมนต์ดีอย่างไร บทสรุปที่สั้นที่สุดคือ สวดมนต์แล้วทำให้ใจเราเป็นมงคล เมื่อใจเราเป็นมงคลแล้ว การกระทำก็จะเป็นมงคล วาจาก็จะเป็นมงคล และผลที่ได้รับย่อมจะเป็นสิริมงคลอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านได้ลองนำวิถีแห่งความสงบนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเถิด แล้วท่านจะพบว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นใด แต่เกิดจากใจที่สงบและตื่นรู้จากการสวดมนต์ของท่านเอง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงรวมพลังกันปกป้องคุ้มครองและรักษาใจของท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้เป็นใจที่เปี่ยมด้วยสติและปัญญา ขอให้เสียงสวดมนต์ที่ท่านได้เพียรปฏิบัติ จงดลบันดาลให้ท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง มั่นคงในศีลธรรม มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถแก้ไขทุกอุปสรรคของชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้ท่านเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และขอให้ความสงบเย็นแห่งธรรมะ จงประดิษฐานอยู่ในดวงใจของท่าน สืบต่อไปชั่วกาลนาน ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน